สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามาส่งมอบรถโคตรสวยนะครับคันนี้บอกเลยนะ โคตรสวยจริงๆนี่นะครับ ลูกค้าแฟนเพจถือเงินสดมาจบให้เราอีกเช่นเคยนี่แม้เบิ้งเอาป้าแต่สะออนนี่ลีนี่นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ คันที่ลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander โฉม X Series นะครับ คันนี้โฉม X Series เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2014 นะ สวยกิ๊บเลยนะครับนี่ลูกค้านี่นะครับ รับตัวไปแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับไปออกเดินทางได้เลยครับนี่ไปเรียบร้อยนะครับคุณแม่ นี่ X Series คันงามนะครับงามอีหลีคันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับผมคำคำคุณคุณเด้อไป ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ X Series คันงามเรตติ้งโคตรแรงเนี่ยผมบอกเลยคันนี้นะครับรถโคตรสวยจริงๆนะเรตติ้งแรงมากนะครับ รับสายโทรศัพท์แทบไหม้นะ <laughs> เปิดอาดลาดนะครับดากแมบแมบไปอีกแล้วพวกน่ะนะครับ X Series คันงามนะครับป้าดนี่ไหมงามอีหลีคันนี้นะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งลำนะครับ เราก็ซื้อขายกันแบบนี้นะครับ ให้ดูให้ชมบรรยากาศการซื้อขายของเราลูกค้าของเราที่เดินทางมาซื้อรถนะครับ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะ เดินทางมาทุกจังหวัดทุกสารทิศนะครับ นี่ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลยจริง ๆ นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ ใครที่สนใจรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร 095-669-8777 095-669-8777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับผมมากครับ